ว่างจากนาวันไหนน้องรู้ไหมพี่ชอบไปชักว่าว
ก็เหมือนกันละพี่บ่าวน้องสาวนั้นชอบไปตอกแบด
กราบสวัสดีครับผมทุกคนครับวันนี้มาในแบบแบบไม่ได้กูไม่ได้แต่งนานนั้นเลยนะตั้งแต่อยู่หาดใหญ่นูลงคลิปนะครับคือลงใน Facebook พนันแหละในวันนี้ผมจะมาสอนแต่งหน้านะผมนะสิ่งที่เราใช้ก็คือ มัสครัม มักเราบัชออนปัดอ่อนให้เป็นที่จุมปูปัดแก้มรองหน้าเทคนเทก้นตานี่เทเขาไอ้ไอ้เทวาดครอบตานะ อ่าอะไรวะ <laughs> นี่นี่นะซอสนะแค่ไปเลย
ตัวดำเพราะรากรำทำนา
พี่ยังไม่มีแฟนควงแขนพาไปวัดไปว่า
ก็เหมือนกันละพี่
โอเคนะครับเราก็ได้ลงพื้นไปเสร็จแล้วนะครับ เอ่อ แล้วก็นี่นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเลือกสีสำหรับกระเทยนี่ก็จะเลือกสีแบบแซ่บๆ
เหมือนกันละพี่บ่าวน้องสาวนั้นชอบไปตอกแบด
บอกตรงๆว่ารักน้องรักน้องรับรองไม่ขี้เท็จ
รักน้องจริงต้องมันเฮ็ด มันเฮ็ด เฮ็ดเช้าเฮ็ดเย็น
ต่อไปนะครับนะเราจะมาทำโครงจมูก โครงจมูกนี่เราจะใช้สีที่ว่ามันคล้ายๆรูหน้า รูหน้านี่ก็คือสีนี้แน่นอน นี่เห็นไหมเราจะทำข้างๆก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เราทำข้างๆไว้ ทำข้างข้างๆนี่คือ ทำครอบนะเพื่อนๆนะ
ไม่ต้องเอาเลิกเอาชัยเรารีบไป เข้าหอลงรู
เป็นดังมั้ย
พี่จะเลิกชักว่าวชัก
สีอ่อนไว้นิดนึงเราจะปัดไปตรงกลาง
น้องก็จะเลิกตอกแบด
โอเค นี่จะตีเขียนคิว
คอยเฮ็ดให้
แม้นาน้องย่ารกถึงย่าดก ก็ไม่เป็นไร
พี่จะต้องมันไทย
นี่ครับ
คำเลย
เจแบง
การ์ตูนดำมังกรกาคำเครา
มึงว่าอะไรๆยมกระเทยกันนะมึง
อืม ไม่เลยมันป้องเลย
บัว
พี่จะรีบไปขอไปขอนะแม่ช่อจำปี
เร็วเร็วเข้าเเถอะพี่ เถอะพี่ น้องนี่ชักทนไม่ไหว
ไม่ช้าหรอกจอมขวัญ นัดวันมั่นแล้วแต่งกันทันใด
ไม่ต้องเอาเลิกเอาชัยเรารีบไป เข้าหอลงโรง
พี่จะเลิกชักว่าวชักว่าวเพราะมีเมียสาวสวยเสด็จ
น้องก็จะเลิกตอกแบด ตอกแบดเพราะมีพี่คอยเฮ็ดให้
แม้นาน้องย่ารกถึงย่าดก ก็ไม่เป็นไร
พี่จะต้องมันไถ มันทำทุกเช้าค่ำเลย
เราจะช่วยกันไถช่วยกันทำทุกเช้าค่ำเลย
นี่ครับเสื้อผ้าที่เราจะใส่กันวันนี้ดูสิ ไปแต่งหน้าเร็วมึง ไอ้บังกูอยากเห็นแล้วนี่มึงสวยไหม ไปแต่ง
โง่จังเลยทีนี้มึงอยู่มันไหนไงนู่น
อะไร
ไอ้ลิเก ดูลิเก
ไปเร็วแต่งได้แล้วไหมแบง ฮะ อุ้ยสวยนะไหนลองเชิดหน้าดิ อุ้ย วันนี้มี challenge ทำอะไร ทำคลิปไป
ไปขายของ
ไปใกล้กล้องอ่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์
ร้านโชว์เซอร์วิสใช่ไหม มาจอนวันนี้ไหนอะ
สวยไหมล่ะสน
เดี๋ยวเราจะมารวมตัวตอนที่เราถ่ายทำแต่งหน้าหมดกันทุกคนเลยนะครับ
ว่างจากหน้าวันไหนน้องรู้ไหมพี่ชอบไปชักว่าว
ก็เหมือนกันละพี่บ่าวน้องสาวนั้นชอบไปตอกแบด
บอกตรงๆว่ารักน้องรักน้องรับรองไม่ขี้เท็จ
รักน้องจริงต้องมัน
ใช่เลยนะครับผมนะเราก็แต่งหน้าแต่งตัว น้อยมึงได้หน้าเหรอ นี่มึงเอาหน้าหน้าอันนี้เราแต่งแม่ต่างกายเลยเนาะระบา ฝากไป ติดตามชมทางไซเวอร์ไซฮาหรือช่องนี้มีฮานะผมนะทาง YouTube นะครับผมนะแต่งตัวเป็นแกล้งคนนะครับแต่งตัวเป็นกระเทย
อันนะ
เออต่อ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จากไหนก็ได้ค่ะ
พี่จะเลิกชักว่าวชักว่าวเพราะมีเมียสาวสวยเสด็จ
น้องก็จะเลิกตอกเบ็ด ตอกเบ็ดเพราะมีพี่คอยเฮ็ดให้
แม้นาน้องย่ารกถึงย่าดก ก็ไม่เป็นไร
พี่จะต้องมันไทยมันทำทุกเช้าคำเลย